รอบคัดเลือกครับ ตากน่านเชียงใหม่
เฮ้ยเรานำว่ะ ใช่ปะวะ
ผ่านครึ่งทางมาแล้วครับสองร้อยห้าสิบเมตร กำลังจะเข้าสู่ช่วง สองร้อยเมตรสุดท้าย คู่ขี้สูสีครับ พลังใหม่แรงใหม่ ช่วงบ่ายๆอากาศเย็นๆ เข้ารุ่นใกล้ๆเคียงครับ น่าจะสูสีครับ
เรานำ
ตอนนี้กรรมการเตรียมกล้องวิดีโอไว้สี่ตัวครับ
นะ
ผมสูสีกันมากครับ มาแล้วครับหนึ่งร้อยสามสิบเมตรสุดท้าย ตรงกลางครับ น่าน จะดูดีกว่าเพื่อนหน่อยครับ เชียงใหม่ก็ไม่ยอม เอาละครับร้อยเมตรสุดท้ายครับมาดูว่าใครที่จะแรงกว่ากันครับตอนนี้สูสีคุกกี้สูสีครับลูกที่สองครับน่านดูดีนิดหนึ่ง เอาละครับตอนนี้ครับดูจังหวะจังหวะน่านไปครับ เชียงใหม่เป็นไง เชียงใหม่เร่งไม่ขึ้นครับเร่งไม่ขึ้นเอาละครับน่านหนีมาแล้ว น่านตามมาด้วยโอ้เชียงใหม่กับตากครับ คู่ขี้สูสีสิบเมตรสุดท้ายเชียงใหม่เป็นไงครับโอ้โหแล้วก็ เรียบร้อยครับ เข้าเส้นไปแล้วครับ